ศึกกำจัดต้นตอแหงนะก็ทั้งหมดนี่แหละ4คนสุดสวยแล้วนะก็ไป ตัวแรกก็เอลรินก่อนเลย เอาของตรงๆไปเลยเพราะว่าผม ใช้เซ็ตไม่ดีจริงๆทุกคนเพราะว่าเอลรินผมค่อนข้างจะแบบเซ็ตไม่ดีเลยอ่ะ คือเอาของที่ดีให้ใส่ให้โซเชียลมาแล้วทุกคนเนาะซึ่ง damage ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นไม่ได้ต่างกันมาก แล้วผมชอบโซเชียลอยู่แล้วเลยเรียบร้อยทุกคนของอยู่ที่โซเชียลหมดเลยเฮ้ยเด่นผ่านนะ ปรับไม่มากผมรู้นะผมรู้ว่าปรับน้องว่าเจ๊ก็ปรับไม่มากนะนี่น้องไม่พูดแต่กี้เมาส์ผมมันกดผมเมาส์ผมมันเบิ้ลเว้ยพอเบิ้ลปุ๊บก็เรียบร้อยทุกคนรู้เรื่อง จบเลยเด้งไม่ได้แรกเลยอ่ะ เมาส์ผมมันใช้มา2 ปีทุกคน3 ปีได้ซ้ำ หลบก่อนโอเคหลบก่อนโอเค แล้วก็ถึงมือหลบโอเค parry อ๋อกด E parry ได้ใช่ โอ้ ฮะ ทำไม parry เองอ่ะผมไม่ได้อ่านเอฟ skill ผมไม่ได้อ่าน skill เลย มาเล่นเลยอ่ะ อ๋อ ulti ได้ stack ครบเลยเหรอว้าว มาแป๊บ อุ้ยอุดตี แล้วได้ parry ทุกคนที่เจ๋งนี่เจ๋งมาก ทุกคนเจ๋งจริงตีได้ parry คือของโคตรดีคน เฮ้ยเจ๋งมาก โอเค โอเค ปั๊บ สู้ ulti ได้ stack เต็มใช่ปะ ใช่หลอดเต็มด้วยหลอดพลังงานเต็มด้วย เล่นง่ายเลยทั้งนั้นนะ โอ้แล้ว parry ให้เองด้วย คือตอนตีไม่โดนขัดทุกคนตอนตีไม่โดนขัดเลย โกงมากโกงมาก โยนมีทิ้งเลยอ่ะแบบโยนมีทิ้งไปแล้วแต่ตะกี้คือฮาจริงผมกดไปปุ๊บแล้วเด้งออกไปหน้าแรกเลย อย่างฮา ทุกคนเจ๋งเจ๋งมากเออปรับมาเจ๋งนะ ตีปุ๊บไม่ parry ให้ตัวตลอดเฮ้ยถือว่าดีนะทุกคน เฮ้ยถ้าเกิดเป็นตัวจริงแล้วทำอย่างนี้ได้ผมว่าโหดอ่ะแบบเมียบีร้องอ่ะเป็นผมผมก็ร้องอ่ะมอนดูแบบเออไปเลยอ่ะ ไปขั้นสูงไป เวียนกดโจมตีมันโจมตีหรือ skill พิเศษค้างไว้ส่วนนั้นจะเกิดการเบอร์นี่นะ เป็น skill ไม่ระยะเวลาลงอย่างมาก อันนี้ปล่อย skill ต่อเนื่องระยะเวลาเพิ่มขึ้นใช่ปะ เป็น skill ต่อเนื่องใช้ปกติอู้ดีมากเลยเนี่ย เมื่อเอเวอรีนถูกโจมตีจากด้านหน้าและกำลังเข้าสู่สภาวะ ถูกโจมตีจนแข็งทื่อจะใช้แต้ม support และใช้ support ตั้งรับตัวอัตโนมัติโอ้โหทุกคนดีมาก เพื่อเราหันหน้าหามอนแล้วมอนตีมาจะเคาน์เตอร์เอง auto โอ้โห ถอดสมองเลยอะไม่ต้องหลบละยืนทุกคนยืนจ่ายได้เลยอะเจ๋งมาก โอ้โห สุดจริงสุดจริงผมลองเล่นก่อนถึงรู้ว่าเป็นยังไงผมรู้แล้วไม่ได้อ่านในซันไปแค่เข้าเล่น แล้วแบบโอ้โหปลื้มอะ เจ๊แบบอย่างมันอะ มันตีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดศัตรูตีจากด้านหน้ามาก็ต้องการันตีไม่โดน damage แน่นอนจะเคาน์เตอร์ให้เนี่ย โอ้โห ว้าว อ่ะเราหน้าแรกผมเราหน้าชนศัตรูคนเอาหน้าไถ่ไปเลย ยังไงมันก็เขาก็แบบดูแล parry ฟรีอยู่แล้ว แล้วก็ยืนตีมันไม่ต้องกลัวหลบไม่ต้องกลัวหลบอะไรไม่ต้องกลัว damage ผมไม่รู้จัก หลบก่อนถ้าเกิดมาด้านหลังเรา parry ไปดูเนาะ เรารวบไง แล้วปาดไง skill ไปก่อนนี้หนึ่งที แล้วก็ตีแบบ skill เพื่อเอา stack ให้ครบทั้งหมดแล้วก็ได้พลังงานคืนมาด้วย ก็ทำการอ่ะแบงบู โอ้โหง่ายมาก กดค้างไปตีไป ได้ stack คือมันเหลือมันเกินมาหนึ่งคนเนาะก็ได้ stack ฟรีแล้วก็ตีค้างไป ก็ E ค้างไปโอเค parry ให้ auto โอเคครับขอบคุณครับ parry ให้ auto ขอบคุณครับ ตีไป ชาร์จตีปุ๊บ activate skill ต่อเพื่อให้ stack ครบกับพลังงานครบเราจะปาดได้อีกสองรอบจะปาดได้อีกสองรอบ ประมาณนั้น ปึ๊บ หมุนไปหนึ่งหมุนไปสอง ปาดไป E เอาพลังงานมาต่อหมุนไปหนึ่งตีธรรมดาอีกสองทีโอเคแล้วก็จะได้ชาร์จมา แล้วก็ปาดอีก ไปสวยมาก มันโกงมากไอ้ปรับมาโกงมากเลยนะในหมวดนี้ ตีไปติด burn ใช่ไหม ตีเถอะ E ไป เอาพลังงานมาตีค้างไปชาร์จตี ชาร์จตีอีกทีโอเค parry ฟรี เพราะอันนี้ parry ไม่ได้เพราะว่าเราหันข้างคนตัว damage โอเค แล้วปาดเลยแล้วกัน หรือว่า stack เกินทุกคน เดี๋ยว stack ไปสอง stack ฟรีเลยไม่เป็นไร parry ให้โอเคต้องอยู่ตรงหน้าเลยแต่กี้มัน AOE ทุกคนมาเลยมันไม่ได้เข้าใจละ get ละ วิ่งพี่ชายวิ่ง โอ้โห มันมากมันมากมันมากมันจริงเอลลินปรับมาสุดยอด โอ้สนุกจริงนะเนี่ยจี๊ดเลย โอ้โหมันอะ คือเอายืนน่ารักทุกคนถ้าเกิดหันข้างแล้วมันตีหมูมาเราจะกระเด็นต้องหลบตอนนั้นแต่ถ้าเกิดมันตีธรรมดามาแล้วแบบหันหน้าใส่มันจะ parry parry เรื่อยๆดีมากดีมาก คือเอลลินคือเราต้องหลบตลอดไงหลบสวนหลบสวนเรื่อยๆไงแต่แอสตาเหยาล่ะ ขอบคุณครับผม อาจจะได้คิวพิเศษคือ จะปกติสะสมทุกคนอันนี้แล้วก็สร้าง damage จะแสดงอยู่ทางด้านซ้ายแอสตาเหยาดูการสาม stack กดค้างปล่อยยิงได้ลำแสงเป็นค่าดวงตาถูกเนาะ ทุกครั้งใช้พลังงาน25แต้มจะได้ของซอนจะได้Starlight 1ขั้น Starlight 3ขั้นกดค้างโจมตีได้ลำแสงตาม ที่มีเลเวลจะเพิ่มขึ้นโอเคเป็น2เท่า อัตราใช้ได้อย่างที่5%อัตราทำได้3ขั้นเหมือนเดิม กดค้างโอ้โหมัน buff กดค้างนี่หว่าทั้งทีม buff ที่เลคีดักไม่ แดม พระเจ้า
そろそろ華麗に登場しちゃうわ。
โอ้ตัวนี้เหรอไม่ใช่คาบเหรอ ไป ทุกคนเจ๋งมากเจ๋งมากเฮ้ยสมมติ สายชาร์จตีเหรอ เก็บ Starlight ทุกคนใช้ ulti ใช้ skill ตีปกติใช่ปะ ว่าอาจจะไม่มีจุดหรือเปล่าอ่านผ่านๆทุกคน หลบก่อน กลัว พูด ต้องมีต้องมีใส่ก่อนต้อง E ก่อนใช่ปะ ไปก่อนแล้วก็ชาร์จตี อย่างนี้นี่ไงมันมาแล้วไง วู้ damn แอสซ่า damage เหรอ มีสอยแตกแล้วก็ยิง เมาส์ผมมันหลุดเองทุกคนเมื่อกี้เมาส์ผมหลุดเอง จิ้วเข้าไปเมาส์ผมหลุดเองทุกคนเมาส์ผมมันออกเองอ่ะ โหเมาส์ ผมเบิ้ลทวนแล้วมันเอาออกเอง เนี่ยออกเองละเมาส์ผม หลบก่อน เมาส์ผมมันหลุดเองอ่ะเสียดายอ่ะ เออ หลบ LE หลบเลยไม่กลัวตีธรรมดาธรรมดาธรรมดา หลบก่อนหลบก่อนแล้วกันใช้สเกลแล้วก็ตี จิ้วแรงมาก แรงแรงจริง คุณโคตรสาวน้อยเวทมนต์อ่ะ E ปุ๊บชาร์จตี E ปุ๊บชาร์จตี พระเจ้า คือบอลไหนจะสู้ได้แค่นั้นนะตัว sup มี damage ด้วยเหรอ แล้วมีการ buff ขี้เหล็กพิ damage ทั้งทีมไหมนะ โห ผมพี่เอฟก็อยากทุกคนผมเปิดไม่ได้เลยมาเปิดเอเวอร์ลินแทนซึ่งเอเวอร์ลินก็โดน โซเจอร์11แย่งงานเรียบร้อยแล้ว อ๋อใช่ปกติอ๋อต้องกดค้างเสร็จแล้วก็ตีปกติโอเค ผมดูถูกใช่ไหม
そろそろ華麗に登場しちゃうわ。
ไป ก็มัน ยิงแบบ beam เลยมันโดนหมูด้วยไง มันกวาดหมูไปด้วยอ่ะทะลุด้านหลังด้วยดีมากเลยนะไม่แย่ไม่แย่ พี่ชายขอลองหน่อย E เสร็จปุ๊บแล้วก็กลับหลัง กดชาร์จตีแล้วก็ยิง beam ไปหลบทันด้วยประเด็น สวย คนเราต้องเก็บเกียร์ทนต้องเก็บเกียร์มาเล่นอ่ะต้อง E เก็บเกียร์มาเล่นก่อน หลบก่อนโอเคสวย ระเบิดไปซึ่งผมไม่รู้ mechanic ของ อยากแอตเตอร์อยากโทษนะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นไม่เก่งมากผมไปก่อน ผมรู้ว่าน้อง stack เกือบจากอะไรผมลืมไปละ Aimbot Aimbot โอเค ผมมันเก็บได้3ขั้นจาก skill E เราต้องเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน ต้องเก็บไปก่อน ต้องเก็บไปก่อน แล้วก็ค่อยเล่นทีเดียว ค่อยกดชาร์จทีเดียวอย่างนี้เนี่ยกด3 stack ทางซ้ายมันขึ้นบอกไหม เป็น stack Starlight แล้วผมทำไมกด E ก่อน อ่ะ E อ่ะ เดี๋ยวด้านข้างจะขึ้น ก็จะหายไปไม่หมด โอเค แล้วก็กดหลบก่อน แล้วก็ E ใหม่ แล้วก็ตีไป ตีไปปุ๊บ พอตีปุ๊บครบ3 stack ปุ๊บกดค้าง อ๋อ กด E เสร็จแล้วก็กดตีทุกคน ตีครบ3ครั้งแล้วก็กดค้าง อ๋อ นี่คน แล้วก็ตี E ก่อน แล้วก็ตี3ครั้ง แล้วก็กดค้าง โอเค get 2 stack 2 stack แล้ว ตีหลบมา ตี3 stack แล้วกดค้างก่อนเนาะ ยิงมาปิ้ง 3 stack ปุ๊บ ultimate skill เพลงมา มันเพลงตั้งแต่ผมก็ชอบอะ Original Me ใช่ปะจำไม่ผิดอะ Origin Me สักอย่างผมจำไม่ได้อะ จำชื่อเต็มไม่ได้เลยผมฟัง เพลงมัน3 stack จาติ เพลงมันมากทุกคนหมดเลย เพลงสนุกมากไว้ได้เดี๋ยวฟังได้ทุกคนนะอย่างสนุก2 stack ก็พอละอีกปิ้ง คนโคตรมันอะตัวอะไรไม่รู้อะอีจะอิวลินมันคิดมันก่อนทุกคน Original Me ทุกคนเพลง Original Me ถูกละ ฟังได้ทุกคนเพลงอย่างหนุกอะแต่ก็เดี๋ยวผมไม่เป็นไอดอลทุกคน เป็นนักร้องกินน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ย พี่ชายอัดคลิปคนเดียวกินน้ำไปด้วยอัดไปด้วย S แน่นอนอยู่แล้วเจนโด อัพอะไรมา ตีปกติระยะกว้างขึ้นประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอ่ะฮะ หลบหลีกสมบูรณ์อู้ค่า passion เพิ่มขึ้นแท็กเพิ่มขึ้น จะไม่ใช้ passion โอ้ Over Rescue ES โดยใช้ท่าโดยใช้ท่าหลบจริงเข้าสู่โหมด Over Passion อีกครั้งโอ้ EX ปุ๊บ โอ้ว้าว เฮ้ยทุกคน โกงมากนะเจนโดอ่ะ
あんたが一緒に悪いこと
หน้าตัวหน้าเปิดไหมเจนโดหน้าเปิดนะสมผมก็หน้าเปิดนะคืออาราโมลี่2ทีมเลยเหรอแต่
しちゃう。
ไม่ได้เพราะว่าผมมีทีมฟรีอย่างไฟเฟอร์ลูซี่อยู่ ถ้าเกิดมีซีซ่ามาก็มัน นี่เป็น เจนซีซ่าลูซี่แต่นี้อยากได้ซีซ่ามากกว่าเพราะว่าทีมผมขาดตัวโลกอีกทีมนึงมันแบบมันน่าจะไม่ไหวทุกคน มันตีแรงเกินแล้วผมในโซเชียลผมมันไม่มีเวลาไม่มีเวลามาหลบ เจนโดที่ผมดูเขาเล่นมาคือเขาจะกด dash ทุกคนแล้วก็ตีเพราะว่ามันจะข้ามแอนิเมชันไปด้านหลังเลย ประมาณนั้นกดชาร์จตีไป เพิ่มค่าแอนิเมชันลูกหัว500,000เลยเหรอ แดม เจ๋งครับเจ๊ โอ้แล้วก็ reset ค่าด้วยอ๋อ ว้าว โอ้ย reset ให้จริงด้วยเต็มบอก reset ให้ หลบก่อนโอเค E ไปโอเค E ซื้อค่าให้เราสามารถกดชาร์จตีได้เขารอบหนึ่งตัวเนาะเพื่อเจ๋งมาก หลบก่อนโอเคสวย โอ้โหแรงจริงนะเจนโดโคตรแรงทุกคนหลบก่อนโอเค โอ้แรงมากแรงมากเจนหนูแรงมาก
とても気持ちいい。
มอนตีแรงๆผมไปเอาค่าไปผมจะปาดก่อน
やられる側。
ผมจะปั่นทุกคนผมจะโดน damage ถ้าไม่ปั่นไม่โดน damage อะ ปั่นไป E ไป
痛くないわよ。
โอเคหลบก่อนโอเค หมุนไปหลบโอเคสวย E ไปหลบก่อนโอเค หมุนไปต่อ ไป
私の肉は。
ปั่นไป ฮะ อาราบดีไป ตะกี้น่าจะ5-6 แสนเลยไม่ก็ล้านเลยอย่างเงี้ยแรงมาก ผู้ปรับมันน่าเกลียดจัดอะ ต้องเก็บ stack ครบใช่ไหมมันต้อง สับตัวเข้าออกเหรอ stack มันเลยเด้งอะไรเงี้ยแต่กด E stack ปั่นเด้งแล้วก็ตีไปสักพัก stack ปั่นเด้งเองจากการสับตัวใช่ไหม ulti ก็ stack ปั่นดีให้ แล้วพอเราปั่นปุ๊บไอ้หลอดอาราบดีเพิ่มขึ้นอยู่แล้วใต้หลอดใต้ท้าของเจนเราเพิ่มให้อยู่แล้วก็จะอยู่ในหมวดนี้นานนานขึ้นใช่ปะ ใช่แหละ Skill EX Overload Passion จะเอา Skill EX โอ้ใช่แหละฮะ เป็นตัวละครบอสตัวนึงที่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะมันตีรัวตีแรงแล้ว มี iframe ด้วย ตีไม่เข้า ตอนมันชาร์จเสร็จตอนมันชาร์จเสร็จอ่ะเนี่ยโคตรน่ากลัวทุกคน บรรลัยงานช่างเลยมันชาร์จเสร็จหลบไปหลบต่อ ไป หลบไปโอเค เล่นเจนคือผมว่าถ้าเกิดคนที่เล่นเกมพวกนี้มันแล้วเมาๆว่าเล่นเจนว่าโคตรเมาหมดเลย E ไปโอเคสวย หลบไปโอเค หลบไปโอเคสวย โดนอีกเหรอโอ้มันโดดพอดีแล้วผมลงมาพอดี ประมาณนั้นมั้งทุกคน หลบไปโอเค หลบไป เราหลบก่อนซะด้วยผม น่าจะเก่งเลยแหละ E ไป เอาที่แตก ร้องเลยตายไปหนึ่งตัว เราจริงงัดด้วยเหรอโอเคงัดมันระดับกลางได้ถือว่าเจ๋งนะ กลางแล้วเรียกว่ากลางได้ปะตัวเล็กไม่รู้นะ ตายไปแล้ว ผมแพ้เจนให้มัน parry ได้ทุกคนโคตรเจ๋งอะตัวเจนอะเจนมาเจนทุกคนเจ๋งมาก โคตรเจ๋ง
あんたはやられる側。
บอสเจนอย่างโกงทุกคนหมดเลย โกงแล้วโหดด้วยเลยบอสเจนอะหลบโอเค หลบต่อโอเคสวย แล้วจะเมาเนี่ยผมจะเมาจริงเนี่ยเพราะว่ามันเร็วสองตัวเลย หลบก่อนโอเคหลบก่อน อีไปไม่โดน damage โอเคสวยปั่นไป หลบก่อนโอเคสวย หลบก่อนโอเคหลบโอเค หลบต่อ หลบโอเคท่าอย่างสวย หนูหมุนหนูหมุนหนูหมุน เหมือนจับมือกับตัวเองอะ ทุกคนผมไม่ชอบจริงแต่ถ้าเกิดทุกคนเจเจบ่อยจะกะได้ แต่มิยาบิผมก็ไม่ชอบเหมือนกันเจนะคือมันต้านน้ำแข็งน่าจะผิดคือมันต้านน้ำแข็งแล้วปาดไม่เข้า ต้องรอเบรกถึงจะแรง โคตรทรมาน ชักดาบทีเลยผมว่า โอเคเจนโดผ่านนะครับ ข้อดี ผมเล่นมาแล้วคิดว่าเราจับได้น้องแกค่อนข้างจะฮา เอาของที่เขายืมทุกคนเนาะตัวผมไม่ได้ปั้น Let's go let's go let's go let's go ตัวน้องเก่งนะทุกคนแต่ผมยังไม่เข้าถึงเลยจริงเล่นไม่ช่ำอ่ะตัวน้องคือน้องต้องยืนแรกต้องยืนปั่นแมสไม่แม้แต่ตัว ซึ่ง มันนะไง หมุนหลบอ่ะ มีที่ไหนอ่ะ หลบ หลบโอเค ลูกพินไป ปาดไป คลิกซ้ายอย่างเดียวไอ้น้องไม่สน อ้าวทำเด็กอย่างนี้ไม่ดีนะครับพี่ชาย ปาดไป แล้วผมขึ้นขี่เลยเฮ้ย ดูบ้างมา ดูดมอนเข้ามา ดูดมอนเข้ามายิงดิยิงเลยเพื่อน อย่างนี้ก็ยิงเลยเพื่อน อยู่ตรงกลางระหว่างเราตรงกลางระหว่างเราตรงกลางระหว่างเรา ขออนุญาตปาดครับตัวน้องตัวเล่นทุกคนบอลตีไม่โดน หลบก่อนโอเคหลบโอเคสวัสดีครับเตงขออนุญาตปาดนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ้าวแล้วแตกแล้วเว้ยแตกแล้วไอ้น้อง ญาตปาดนะครับเตง รุนแรงมากเป็นตัวละครที่โคตรแรง คือขอแค่ให้น้องยืนจี้ทุกคนแค่จี้ทีสิวแตกอ่ะไม่สิวแตก น้องแกคือปาดสิวแตกเลยเนี่ยบอลร้องแบบ เออพี่อยู่ก่อนอย่างนี้เลยอ่ะ เวอร์จริงทุกคนน้องคือแบบน้องโคตรเวอร์ แบบปาดทีร้อง เนี่ย ผมดูผมก็ร้องอ่ะมันผมเป็นมอนผมก็ร้องอ่ะ แล้วถ้าเกิด skill E เรามาดูดมอนทุกคนมันจะเป็นหลุมดูดมอนเข้ามาซึ่งดีมากสำหรับการเคลียร์มอนหมู่ แล้ว damage มันต่างที่ต่อเนื่องแล้วก็ลดมันลดหลอดไอ้เรียกว่าเพิ่มหลอดอะไรได้ดีหลอดเบรกอ่ะพูดแบบซาเรลหลอดเบรกหรือหลอดเบรกเร็วขึ้นแล้วก็ที่อันดับที่เร็วขึ้นมากเลยทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะน้องนะ ขออนุญาต มันสนุกไง มันเป็นโหมดทดลองเล่นตัวมันเป็นมันอ่ะไม่ต้องเครียดไม่ต้องหาพรเองอ่ะมันหาพรมาให้แล้วไง พี่ชายตีไม่หยุดพี่ชายหลบไม่หยุด ในป่าไม่หยุดเลย แล้วก็ ปาพินไป อ่ะฮะ ปาดไป เอาไม่ใช่ผมขออนุญาตขี่นะครับพี่ชายนะครับ โอเค ตาย โอเค สวย อย่าเกม อย่าแคส โอเค นี่เรียกว่าการรวบบอลโทษเนาะ ดืด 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 ปั่นไม่หยุดอ่ะ แน่ใจพี่ที่พี่จะกังวลใส่ผมอย่างเงี้ย พี่แน่ใจนะ ถ้าอะไรไม่แตกพี่ร้องพี่บอกไว้ก่อน เรียบร้อยแล้วพี่ เรียบร้อยพี่ไปเกิดใหม่ไปพี่ไป หลบ โอเค ปาดสวนเลย ตีไป ตีไป ตี หลบ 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 ไม่ได้ ยืนแรกเลยกัน ไม่สนคน ไม่สนแล้ว ผมยืนแรกแล้ว อันติ ไป กูไม่ได้ใส่ เบรก กายภาพแปะไปช่ำๆ แล้วพี่ชายก็กด E ค้างเลย แล้วมันไง แล้วผมชอบคนนี้เป็นพิเศษเลยอะ ฮะ ผมใช้ไม่ครบเหรอ โอ้ย ลำบากลำบนเหลือเกิน แล้วผม โอ้โห พอเบรกแล้วสแต็กไม่ขึ้น For the hell bro อันติไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่ อันติไม่เกี่ยว มาไปเลยกัน ลองอันติแล้วกันว่าได้หรือเปล่า โอเค หลบเอาแล้วกัน งั้นผมหลบเอาทุกคน ผมไม่สู้นะ ผมหลบเอาดีกว่า เอาทางงานทุกคน เดี๋ยวให้ ถ้าเกิดไม่งั้นเดี๋ยว มันจะนั้นทุกคน มอนจะตาย ผมกลัวมอนตาย อย่าตายนะ ขอร้อง ขอ overclock ก่อน โอเค ได้ละ โอ้โห ถั่วติดถามจริง มันคือมอนมันบางเกิน สภาพมอนบางมากๆ ไป มอนอย่างบาง บางเป็นบางแบบบางเป็นกระดาษเลยอะ โดนชุดเดียวคือหายไปแล้ว ไปเลยอะ ไม่สิเพชร โอ้โห บอลบางเกิน แล้วให้แบบเก็บ overclock 4รอบ ผมไม่แน่ใจว่าอันติเก็บได้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าสกิล E อะได้มากกว่า คือต้องเลี้ยงเรื่องมอนทุกคน เบิร์ดแบบเร็วๆไม่ได้ มอนมันร้องทุกคน